สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูสูตร ล่างเด็ดๆกันก่อนเดี๋ยวค่อยไป ดูวิ่งบน ต่อนะครับ งวดนี้ดูสูตรเก่า นะครับไปสักอาทิตย์หนึ่งฮะประมาณนี้แหละนะครับ <laughs> ว่าสูตรเก่ามันเข้าเยอะนะครับเดี๋ยวผมทยอยลงให้วันละ สูตร2สูตรนะครับ แล้วก็ จะมี สูตรใหม่ ปะปนกันมาด้วยนะครับก็พิจารณาเอานะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรเก่านะครับสูตร ล่างเด็ดๆเลยนะ ลองไปย้อนดูนะครับ ผมลงให้จริงหรือเปล่านะครับหรือเพิ่งมาเขียนขึ้นนะครับ ก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับที่ผ่านมา สูตรได้0กับ2นะครับมันก็ ออก2 3นะครับก็มาที่เลข2นะครับงวดที่ผ่านมาผมเน้นไปที่52นะครับ <laughs> ไม่มาเลยนะครับ ออก23นะครับผมเน้นไปที่52ครับ52กับ50ผมก็ใช้สูตรนี้อยู่นะครับ อันนี้สูตรเก่านะครับมาตามกันต่อ2ตัวมา1ตัวสูตรล่างเด็ดๆแล้วก็มาต่อกันกับสูตรใหม่สูตรนี้จะเป็นสูตรยอดฮิตสมาชิกหลายท่านนะครับก็คิดเป็นนะฮะสูตรนี้แต่บางท่านยังไม่รู้วิธีคิดวิธีทำนะครับเดี๋ยวผมจะมา ทำสูตรให้ดู สูตรนี้จะเป็นสูตรยอดฮิต นะครับ ผมเห็น <coughs> สมาชิกหลายๆท่านใช้อยู่นะครับแต่ผมก็มีสมาชิกบางท่านอาจจะไม่รู้วิธีทำผมก็มาทำให้สูตรนี้จะเดินประมาณ8งวดนะครับผมย้อนให้ดูแค่5งวดครับเป็นสูตรยอดฮิต2ตัวมา1ตัวเหมือนกันสูตรลงให้งวดแรกนะครับอันนี้จะเป็นสูตรเก่าอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นั่นเองก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันเด้อ ช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนเด้อสมาชิกเด้อ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนคำเตือนนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองเด้อถูกผิดกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวมาดูสูตรใหม่กันก่อน สูตรเด่นล่างยอดฮิตนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกสูตรช่วงท้ายๆสมาชิกบอกอ๋อสูตรนี้นี่เองสมาชิกบางท่านอาจจะบอกแบบนี้นะ <laughs> สูตรทำได้หลายร้อยวิธีนะครับ ฉะนั้นแล้วแต่ใครจะหยิบสูตรไหนมา ทำนะครับ ก็พิจารณาเอานะครับสมาชิกนะเอางวดแรกสูตรได้6กับ8ปนออก38มาได้ทุกหลักนะครับ8มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่1 งวดที่2ฮะสูตรได้6กับ8ผลออก6 1 6ครับมาที่หลัก10ล่าง ถูกงวดที่2งวดที่3ฮะสูตรได้0กับ2ผลออก2 1ครับ2มาที่หลัก10ล่าง อ่ะงวดที่4ฮะสูตรได้1กับ3ผลออก5 1นะครับ1นะครับ มาที่หลักหน่วยล่างนะครับ ถูกเป็นงวดที่4นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรได้0กับ2สูตรนี้ นะครับ จะเป็นสูตรคู่คี่นะครับดูฮะแต่ละงวดจะมาคู่คี่ เหมือนสูตรเก่าฮะสูตรเก่าจะเป็นสูตรคู่คี่เหมือนกันแต่วิธีทำไม่เหมือนกันนะครับตัวเลขก็ ไม่เหมือนกัน นะครับแต่งวดที่ผ่านมาเหมือนกัน02 02แต่งวดก่อนนู้น สูตรนี้สูตรเก่าได้91สูตรใหม่ได้13ชมกันที่เลข1นะเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดู นะครับสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่แกะกล่องนะครับงวดที่ผ่านมา สูตรได้เลข0นะครับ กับเลข2มันออก2 3 2มาที่หลัก10ล่าง นะ2มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่ 5นะครับผมย้อนให้ดู5งวดสูตรนี้จะเดินประมาณ8งวดนะครับเดี๋ยวแจกไปดูสูตรกันฮะแจกสูตรแล้วลองย้อนขึ้นทำขึ้นไปดูนี่ฮะ สูตรนี้ฮะ สมาชิกหลายๆท่านผมว่าทำเป็นแน่นอนนะครับ เป็นสูตรยอดฮิตเลยนะครับ หลายๆท่านก็ใช้อยู่นะครับ มาดูวิธีทำฮะ นำหลักหมื่น1ครั้ง บวกหลักพัน1ครั้ง บวกหน่วยบนอีก2ครั้งนะฮะแล้วก็มาบวก เลข9คงที่ นะครับบวกกันได้เท่าไหร่ก็บวกเลข9คงที่นะครับเอาบวกกันดูฮะ0บวก7นะครับก็ได้7ฮะ7บวก9ลงท้ายเลข6 6บวก9ลงท้ายเลข5 5บวก9คงที่ นะครับลงท้ายเลข4ฮะตำแหน่งแรก4บวกเพิ่มไป1ได้เลข5เฮ้ย ไม่น่าจะใช่ บวก2โอ้4บวกเพิ่มไป2ก็ได้เลข6เขียนทับไปเลยก็แล้วกัน ครับ4กับ6นะได้เลขคู่ อันนี้บวกเพิ่มไป2ครับ ได้4กับ6 5งวดนี้เป็นเลขเด่น วิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวมาได้ทุกหลักนะครับ4กับ6ก็พิจารณาเอากันแล้วกันงวดที่ผ่านมานะครับหมายมั่นปั้นมือกับเลข4ซะเหลือเกิน เด่นไปที่4กับ5นะครับ ไม่มาสักตัวเลยงวดที่ผ่านมานะครับ เจาะให้5 2มันก็ออก2 3ล่างนะครับ ก็ลองดูอีกสักตั้งฮะ4กับ5จะมาล่างหรือเปล่างวดประจำวันที่ 1/2/68 รอลุ้นกันฮะ4กับ6นะครับจะมาหลักไหนเดี๋ยว ผมจะมีหลัก10หลักหน่วยมาเทียบอันนี้เป็นวิ่งล่างนะครับมาได้ทุกหลักอ่ะทีนี้มาดูสูตรไฮไลท์ในคลิปนี้ นะ สูตรไฮไลท์ในคลิปนี้เป็นสูตรล่างเด็ดๆลงให้งวดที่ผ่านมานะครับ ลงให้เป็นงวดแรก สูตรนี้ เดินดี นะครับ เป็นสูตร2ตัวมา1ตัว คู่คี่นะครับ นี่ฮะแต่ละงวดมันจะมาเลขคู่เลขคี่2ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนะครับได้เลขคู่ฮะได้0กับ2นะครับ ได้0กับ2ผลออก2 3นะผลออก2 3งวดที่ผ่านมานะครับก็มาที่เลข2ฮะ ผมก็เน้นนะ ทั้ง2ตัวเนี้ยผมใช้จริง ผมเอาไปผมไปจับ40 42แล้วก็50 52ผมไปเน้น52อ่ะวงกลมเลย52มันออก23เฉยเลย นะครับ ก็สูตรนี้ผมก็ใช้จริงนะครับชุดสรุปผมนะใครที่ติดตามเห็นแน่นอนเลข0กับเลข2เอาไปจับใส่4กับ5เลข4กับเลข5ไม่มาเลย มาแต่เลข2สูตรนี้นะครับ <laughs> อ่ะ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะ เลขเด่น2ตัวมา1ตัว นะครับ <coughs> สูตรเก่า มีวิธีทำนี่งวดที่ผ่านมาครับ ก็นำหลักแสน นำหลักแสนเนี่ย บวกหลักหมื่น1ครั้งแสน1ครั้งบวกหลักหมื่น1ครั้งเอา2ตำแหน่งนี้บวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยงวดที่ผ่านมานี่ก็ได้0กับ2งวดนี้ ครับ8บวก0ก็ได้เลข8ฮะ8บวกเพิ่มไป2แต้ม8 9 0ได้เลข0นะครับอันนี้บวก2นะครับ นี่บวก2อ่ะ ทีนี้นะครับ งวดนี้ได้8กับ0นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเทียบให้ดูกับอีกสูตรที่คำนวณไปเมื่อกี้นี้เป็นสูตรใหม่นะครับเดี๋ยวเขียนสูตรนี้ก่อนได้8กับ0เด้อสูตรนี้ ไม่รู้มันจะมาอีกหรือเปล่านะแต่พอเราจะเอาจริงๆนี่ ไม่มาเลย นะก็พิจารณาเอาดีๆเด้อสมาชิกเด้อ นะถ้าชอบตัวเลขก็ค่อยนำไปพิจารณาเอานะครับถ้าไม่ชอบมองผ่าน นะครับ ลงจริงให้งวดที่2ครับสูตรนี้งวดประจำวันที่1/2/68อ่ะรอลุ้นอ่ะรอลุ้นกันนะ8กับ0จะมา ไหมจะมาอีกไหมสูตรนี้นะครับลงจริงให้เป็นงวดที่2ประจำช่อง YouTube แอดทรนักคำนวณนะครับ ทีนี้สูตรนี้ จะเป็นสูตรใหม่ นะใครหลายๆคนก็คำนวณได้ทีนี้2สูตรเนี่ยมันไม่ชนกันแต่มัน ได้เลขคู่ทั้งสองสูตรเลยมันจะมาเลขคู่ทั้งสองไหมฮะสมาชิก นะ ถ้า2สูตรนี้ถ้าผมวางนะครับ ผมจะวางแบบนี้ฮะ เอาเลข4กับเลข6ไว้ที่ หลัก10ล่างนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลงหลัก10ล่างให้อีกนะมันไปชน4กับ6ที่หลัก10ล่างผมอยู่นะครับ ถ้าผมจับผมจะจับแบบนี้ฮะ40 48 60 68ถ้า2สูตรนี้ไม่หลุดนะครับก็จะประมาณนี้เลขคู่กับเลขคู่นะครับก็ขอให้สมาชิก2สูตรนี้สมาชิกชอบสูตรไหนก็จัดไปฮะอันนี้จะเป็นสูตรเก่าเด้อ8ได้8กับ0อันนี้สูตรใหม่ได้4กับ6ขอบคุณสมาชิกที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ